สวัสดีครับ มิตรรักเอฟซี มื้อนี้จ่าส่งร็อคออนซอนเข้าครัวอีกแล้ว แซ่บตามสูตร บ่ได้เห็นโดนแล้ว เบิ่ง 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 อุ้ย ก้อยเนื้อสู่เจ้ากิน ซี้นงัวน้อยแหม เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าตา อุ้ย สูตรโบราณดิ ใส่เกลือนิดหน่อยนะฮะ เกลือนิดหน่อย เกลือนิดหน่อย เพียอ่อนๆ อ่อนๆ ใส่เข้าไป บีนี่ขาดบ่ได้ บีนี่ บีแท้นิดนึง เบาๆ ข้าวคั่วจักสองพอดี เพื่อความละมุน สองพอดี ข้าวคั่ว พริกป่นสองพอดี พริกป่นสองพอดีเนาะ โอ้ย มักขมใส่ไปอีก ชูรส น้ำปลาบ่ต้องเลยเด้นี่ ชูรสน้ำปลาไม่ต้องเลย มะนาวไม่ต้องเลย บ่เชื่อไปหาหมอ นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน้าตา เป็นได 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 อุ้ย หอมบักคัก ซี้นงัวน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย จัง ผัก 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 จบไปดินี่ โอ้ มีหยังมากมาย อุ้ย แซ่บเลย เอาเลยดิ เอาเลยดิ ยกเลยดิพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าตา แม่น ซิม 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 ซิม